เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Sedicz กันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Last of Us ทู Remaster นั่นเองนะครับ การ Remaster ครั้งนี้เขาก็ได้เพิ่มเอ่อโหมดการเล่นเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเป็นโหมด No Return นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องโหมดความยากนะครับท่านผู้ชม create เองได้เลยว่าเราจะให้ความยากของศัตรูอะไรเงี้ยให้มันยากง่ายอะไรก็ปรับแต่งได้นะครับ อิสระมาก อันนี้ก็เป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับผมท่านผู้ชม ตัวละครที่มีตรงนี้เราก็สามารถเลือกเล่นได้ทุกตัวเลยนะครับ แต่ต้องปลดล็อกให้ได้ก่อนนะครับผม ปลดล็อกให้ได้ครบทุกตัวเลย แต่ละตัวจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างแอบบี้ก็จะเป็นสไตล์การเล่นต่อสู้ระยะประชิดนะครับผม ฟื้นพลังเมื่อสังหารด้วยการโจมตีระยะประชิด ใครชอบ melee ก็เล่นแอบบี้ได้นะครับ ก็เป็นเจสซี่อันนี้ผมเพิ่งได้มาเลย สไตล์การเล่นก็จะเป็นมั่งคั่งนะครับ เหมือนจะเป็นสายฟาร์มมั้งเนี่ยเจสซี่เนี่ยได้รับสกุลเงินมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ item พิเศษร้านค้า น่าจะเป็นสายฟาร์มเลยนะครับผมเจสซี่นะแล้วก็ดีน่านะครับ การสร้างสูตรการระเบิดระเบิด stun เหมือนจะเป็นนักประดิษฐ์อะไรประมาณนี้นะดีน่า ซึ่งตัวละครนี้มันก็สามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับผม นี่ มี skin แบบเยอะแยะมากมาย สามารถซื้อในหน้าเมนูพิเศษได้นะครับ บาง skin ก็เป็นภารกิจนะครับ อันนี้ก็คือทำการท้าทายให้สำเร็จในโหมด No Return นะครับ ก็คือเล่นครบจบทุกด่าน อืม วันนี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูก่อนนะครับผม เป็นเจสซี่แล้วกัน อืม ผม ส่วนตัวผมชอบเจสซี่อยู่แล้วนะ มันก็ character ดีนะ ผมชอบ เอ้ย มี skin ปืนด้วยเหรอกูเปลี่ยน skin ปืนได้ด้วยครับ ถือว่าเจ๋ง โอเค เดี๋ยวเรามาเลิกเล่นเป็นเจสซี่กันดีกว่าครับท่านผู้ชม ไปเลย อ่า มาแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้ โมเดลตัวละครเจสซี่ เริ่มมาแล้วก็จะมาอยู่ในห้องล็อบบี้อย่างนี้เลยนะครับผม ให้เราเตรียมตัวได้อะไรอย่างนี้ อัพปืน อัพเกรดของ ตอนนี้น่าจะยังอัพอะไรไม่ได้นะ เราต้องไปเริ่มที่ด่านแรกกันก่อนเลย อ่า สถานที่ปริศนา มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะแต่ละรอบนะครับ จะมีทั้งคนมีทั้งผู้ติดเชื้อนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า เป็นแบบอะไรเอ่ยไม่รู้ ฝูงบุก กำจัดแต่ละฝูง นี่ มันจะมาเป็น wave ๆไปครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มันเจอแล้วเหรอ ใจเย็นดิ นี่ครับ อันนี้เป็นระเบิดปาแม่งเลย โอ้โอ้โหแหลกครับแหลก บอกเลยว่าแหลก เข้าไปซ้ำก่อน อือหือบิดลูกตา บิดลูกตาครับแล้วยังไง อันนี้เป็นพวกอะไรไม่รู้ครับ เป็นลัทธิจำชื่อไม่ได้ละ อะไร ยิงตูดก้นแตก อือเออสุดยอด ภาพมันก็จะสวยขึ้นด้วยนะครับผม แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามัน next gen เลยขนาดนั้น แต่บางฉากที่แบบมันสวยจริงๆเราก็ดูออกนะครับ มาแล้วครับ ชิบหายแล้ว ไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะโผล่มาจ้าเอ๋เราเลยนะครับ เพราะว่ามันจะ spawn ไม่ใกล้เรานะ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม แล้วก็จับมาครับ แล้วก็ทำการ เป่า เป่าหัวไปก่อน แม่งเอ้ยยิงไม่โดน โดนเห็นแล้วครับ ทางไหนนี่ ต้องแนบเนียนนิดนึง อ่า ทางนั้น มาแล้ว มาแล้ว มาดิ โผล่มาดิ ไม่เข้าไป แล้วก็จับฟาดเรียบร้อย บอกเลยว่าอาวุธ เอ่อ ที่เป็นขวดเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ เอาไว้แบบสตันได้แบบโคตรดี นี่ท่อแป๊บ ท่อแป๊บ ท่อแป๊บอันนี้ฟาดได้หลายที ว้าย มาเร็วจังอะพี่ เฮ้ย เห็นแล้วเหรอ เห็นเร็วเกิน ใจเย็น อุ้ย หลบหลีก ฟาดเข้าไปครับผม จะเป็นเด็กสร้างแล้ว โฟคิง นี่หูย แรงจะจัดอะท่อแป๊บอะ มาดิ โผล่มาดิ โอ้ย โดนมันดักยิงก่อน อืม หัวแตก เอาเรื่องจัด เรียบร้อย จบครับ จบเกม แล้วมันก็จะมาสรุปยอดให้เรานะครับ อ่า นี่ผมเล่นไปสามนาที อ่า ได้ เอส เลยนะครับ นี่ gameplay มันก็จะมีประมาณนี้แหละครับ แต่เราจะอัปเกรดอาวุธอะไรของเราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตรงนี้เราก็จะได้เป็นของรางวัลจากด่านที่เราเล่นมานั่นเองนะครับผม อ่า มันก็จะแจกเป็นพวกชิ้นส่วน หรือไม่ก็เป็นยาเม็ดอาหารเสริมให้เรามาอัพ skill ต่างๆ ก็ในส่วนของคลังอาวุธตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านค้านะครับ ให้เรามาซื้อของซื้ออะไรได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นปืนไรเฟิลขาย อ่า ซื้อไป ตรงนี้จะเป็นการสุ่มของตรงเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน นี่ เป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถซื้อปืนอันอื่นได้เลย วันนี้ปืนพ่นไฟว่ะ โหขาดบาทเดียว เก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ มีประโยชน์ครับอันนี้ ปืนพ่นไฟเผาแหลก น่า น่าใช้ น่าใช้ แต่เราได้อันนี้มาแล้ว เขาเรียกว่าปืนอะไรอ่ะ เหมือนเป็น assault rifle อ่ะ ประมาณนั้นแหละ นี่จะเป็นด่านต่อไปนั่นเอง อันนี้เราจะมีดีน่าเป็นเพื่อนด้วยนะ ฝูงบุก อีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ดีน่าอยู่ไหน นี่ครับ เจอกับดีน่า ต้องรีบฟาร์มก่อน โอ้ เราต้องวิ่งมานี่กดสามเหลี่ยมรัวๆไปเลยครับ เจออะไรก็หยิบ เรียบร้อย เร็วจัด ทำการ ป่าแม่งเลยแล้วเข้าไปจับ จับปุ๊บยิงหัวนี่เรียบร้อยแล้วก็ล็อกคอโอ้ยไม่ตาย โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ดีน่าช่วยด้วยดีน่าช่วยด้วยดีน่า เอออุ้ยหน้าแหกเลยครับผม โอ้ถ้าเมื่อกี้ดีน่าไม่ช่วยนะ เสียเลือดเสียเนื้อเยอะกว่านี้ มีปืนนี่ละยิงเลยไรเฟิลไอ้ มาอะไรจะไปไหนฮะวิ่งหน้าตั้งมาเชียร์ ครับของครับของเร็วเร็วเร็ว เอาระเบิดมา อืมประมาณนี้ เฮ้ยมันจะเห็นเฮ้ยหมา หมา หมามีหมาด้วย หมาลุ่มกิน ไอหมาตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับต้องรีบฆ่า มาเด้มาเด้ เข้ามาเด้ เอ้ยเดี๋ยวมีสองคน จับจับตัวประกันตัวประกันยิงหัวแตกเรียบร้อยครับผมโอ้ลัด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 ตายตายตายห้าวิห้าวิของหนักๆรอบนี้ของหนักๆของก็ค่อนข้างฟูตอนนี้ มาเด้อู้มาเร็วมาเร็วมาเร็วแอบก่อนแอบก่อน จับ จับล็อกคอลากมา โอเค บีบคอมันไปก่อน ไม่น่าเจสซี่มันฟินยังวะ คำ เออเฉาะหน้ามันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยัง โอ้มันเห็นมันเห็น อ้าวโอ้โหดีน่าช่วยครับโอ้โห เดินออกมาไม่เห็นนั่นน่ะไม่เห็นนั่นน่ะหัวแตกไปดิไม่เห็นน่ะโอ้โหกระจุยครับ กระจุยบอกเลยกระจุยเสร็จสิ้นภารกิจสี่นาทีโอ้โหไม่นานนะวะ ได้เอนะครับมันต้องประมาณสักสามนาทีอ่ะ ประมาณสามนาทีกว่าๆหรือไม่ก็สามนาทีไปเลยน่าจะได้ S นะครับ นี่เราได้เงินมาแล้วสามารถซื้อเอ่อปืนไฟได้แล้วครับผม มาเลยอย่างเกรียนบอกเลยอ้าว หาย มันหายไปไหนเฮ้ยผมไม่รู้อะว่าถ้าเล่นแล้วมันจะสุ่มไปอีกรอบแม่งเอ้ยเสียดายปืนว่ะเอาลูกซองก็ได้อะ ลูกซองก็มีประโยชน์เหมือนกันโถ่เอ้ยเสียดายปืนไฟครับ อุ้ยมีลูกซองเพลิงด้วยเมื่อความสามารถในการสร้างกระสุนเพลิงจัดไปอันนี้ งูเขาอัพอัพลูกซองความรุนแรงไปเลย เอาให้มันแรง ยิงแบบกระจุย โอ้พลังชีวิตของศัตรูเพิ่มขึ้นด้วยยากแล้วยากแล้วตัวคนเดียวแล้วโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่กลางข้างล่างใช่ไหม เราก็สามารถลอบยิงได้เลย เพราะเรามีกระบอกเก็บเสียงครับ เปลี่ยนอาวุธก่อนใช้ปืนนี้ หัวแตกไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น หมามาแล้วหมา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  อยู่ตรงนี้ได้ไม่นานแล้วไปแล้ว ว้ายหมามาแล้วหมามาหมามาเมื่อกี้มีหมาด้วยโดนล้อมแน่เลยโดนล้อมแน่เลยครับท่านผู้ชมไปทางนี้ดีกว่า วิ่งมาแล้วเออวิ่งเข้าไป ฟัน ฟันต่อยต่อย มวยเราเป็นมวยเว้ย เจสซี่เป็นมวยบอกเลย ไม่ตายด้วยไง เออสับคอต่อยอากำแพงครับผม หัวโขกหมาหมามาหมามาหมามา หมาใครฆ่าหมากู โอ้ยระเบิดอ้อวิ่งเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเอ้ย ขึ้นมาดิ อืมสแนปยิงโอ้ยโดนยิง โอ้ยโดนอีกแล้วอืม ซ้ำ จะเป็นชีวิตจริงนะนัดเดียวมันตายไปแล้วเนี่ยฮะ โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับขับขันแล้วตอนนี้ ป่าทำไมวะเนี่ย โอ้เกือบตาย ปั๊มยาก่อน เราต้องหาจุดแคมป์ว่ะ หาจุดที่มันแบบ พอจะจู้ได้อะ ไอหมาเอ้ย ไม่ลอกเล่นแล้วผมบอกเลยผมจะฟัดอย่างเดียวจังหวะนี้ ระเบิดเราอยู่ไหนระเบิด ระเบิดกิน โอ้ยไม่โดนไอ้นี่วะ ลิงเหรอฮะลิงเหรอ ฟาดเต็มแรงเข้าไปครับ มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยมี อย่าไปท้ามันสิมาดิว่ากูมีลูกซองเว้ย มีลูกซองแล้วเว้ย มาดิมีลูกซองเว้ย อะไรมันเล็งไร เล็งไรน้องเล็งไรฟาดฟาดเลยระยะประชิดโอ้ใจเย็นใจเย็นตรงไหนวะเนี่ย เย็นให้ตั้งหลักกันบ้างโอ้โหมันยิงได้ไงครับเนี่ยมันเป็นนักแม่นปืนหรือเปล่า โอ้มาดิ หัวแตก เรียบร้อยเรียบร้อยจบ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  ผมค้าไปนี่ดีกว่ากระสุนไฟ เวฟนี้น่าจะยากสุดนะครับแน่นอนละมันเป็นเวฟสุดท้าย อือ ถ้ามันขึ้นมาก็มีอยู่ทางเดียวเลยนี่มาละ ยิงผ่านรูนี้ได้ไหมนี่ได้ด้วย โดนไหมน่ะโดนโดนนี่ขาหักขาหักขาขาด โอ้โดนเข้าไป เออยิงผ่านรูครับ ยิงผ่านรู ยิงผ่านรูเว้ยขึ้นมาได้ยังไงลืมไปมีทางนู้นอยู่ด้วยไอ้โลนไอ้โลน ฮ่า อืม อืมโอ้โหชิบหายแล้ว มัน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 ไม่ได้แล้วตรงนี้มันไม่ได้แล้วท่านผู้ชม ตายตายแน่ โอ้ยตรงนู้น ไม่ไหวแล้วต้องลงแล้วช็อตนี้ เอื้อ วิ่งครับวิ่งกลับมาที่เดิมก่อนครับอะไรได้มึงเนี่ยฮะตอนเนี้ยเก็บเสียงมาช่วยก่อนวันนี้เราจะรอดพ้นจากสายตามแล้วครับ อืมยิงไม่โดน ไม่โดนเลย แม่งเอ้ย ถ้าใช้คีย์บอร์ดมันจะง่ายกว่านี้เยอะเลย มันไม่มีเลย ลงคอมเมื่อไหร่วะเนี่ยอืมหัวแตก มาดิมาดิ อืมโอ้ยไม่โดนอีกแล้ว มันจะไม่โดนอะไรขนาดนั้นนะ ยิงขาก็ได้ ยิงขาแล้ววิ่งเข้าไป ซ้ำบีบคอหัวแตก ใจเย็น พุ่มไม้บัง เออหูยกากาไปเลยน้อง โอ้โห โดนจุดสำคัญด้วยโหมันก็เนี่ยเจสซี่เนี่ยโอ้โหได้ บี เลยครับเจ็ดนาที ไม่ไหวไม่ไหวขอแค่ผ่านพอแล้วกันต้องเล่นเล่นบ่อยๆเฮ้ยได้ทอมมี่แล้วว่ะ เอาเรื่องเอาละครับสำหรับคลิป The Last of Us Remaster โหมด No Return ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว gameplay แบบสั้นๆคร่าวๆนะครับมีอยู่ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับเกมเพิ่งออกมาเมื่อวานเองสำหรับใครที่มีเวอร์ชัน พี เอส สี่ อยู่แล้วก็สามารถอัปเกรดออกมาเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับเป็น Remaster ก็ สี่ร้อย บาทนะครับถือว่าคุ้มคุ้มค่าภาพสวยขึ้นมีโหมด No Return แล้วก็โหมดมีโหมดกีตาร์ด้วยนะครับแล้วก็ skin กินเยอะแยะเลยถือว่า สี่ร้อย ผมว่ามองว่าคุ้มอยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้อีกก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เจสซี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you.